แปลให้ฟัง EP5 วันนี้จะมาแชร์เทคนิคการบริหารเวลาขั้นเทพ ฉบับคนที่ยุ่งมากๆ ยุ่งแค่ไหนก็มีเวลาได้ ซึ่งเทคนิคที่แหม่มเอามาแชร์วันนี้มาจากคุณอลีอับเดลทำไมถึงบอกว่ายุ่งแค่ไหนก็มีเวลาได้นะคะ ก็เพราะเจ้าของคลิปเนี่ยเขาเป็นคุณหมอดีกรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ นอกจากนี้เขายังเป็นยูทูบเบอร์ ยังเป็นนักดนตรี โดยเขาสามารถเล่นเปียโน เล่นกีตาร์ได้ แล้วยังเป็นนักมายากล คือคุณหมอเก็บอะไรที่เป็น passion ที่ตัวเองอยากทำหมดเลย และเขายังเปิดคอร์สออนไลน์ต่างๆ อีกหลายๆ คอร์ส แถมเขายังมีเวลาที่จะอ่านหนังสือ เล่นเกม แล้วก็ไป hang out กับเพื่อนๆ ได้อีกด้วย คำถามที่เกิดขึ้นในหัวนะคะคือ เขาเอาเวลามาจากไหน เขาบริหารเวลายังไง เพราะดูตารางชีวิตเขาน่าจะยุ่งมากๆเลย ซึ่งแหม่มก็ได้มีโอกาส take คอร์สออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องของ productivity ของคุณหมอเขาไปด้วย ด้วยความที่อยากรู้จริงๆว่าเขาบริหารจัดการเวลายังไง แต่ใน YouTube ของคุณหมอเขาก็ได้มีการแชร์เทคนิคเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ในหลายๆคลิปเช่นกัน ซึ่งใน EP นี้แหม่มจะนำ 10 เทคนิคพื้นฐานที่คุณหมอใช้เนี่ยมาเล่าให้กับทุกคนฟังค่ะ เทคนิคแรกนะคะ We own all of our time เราเป็นเจ้าของเวลาของเราเอง เขาบอกว่าชีวิตเขาเปลี่ยนไปทันทีหลังจากที่เขาเลิกคิดว่าเขาเป็นคนไม่มีเวลา เป็นเขานี่แหละที่เป็นคนกำหนดเวลาของตัวเอง อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่เห็นนะคะว่าแบบ mindset เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการกำหนดทุกสิ่งเลย เพราะว่าแหม่มเคยได้ยินว่าอะถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำไม่ได้ คุณก็พูดถูก แต่ถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้ คุณก็คิดถูก มันขึ้นอยู่กับความเชื่อข้างในของเราก่อน จุดเปลี่ยนก็คือคุณหมอก็มาคิดว่า เอ๊ะทำไมเรายังมีเวลาที่จะเล่นเกมได้เลย แต่ทำไมเราถึงไม่มีเวลาที่อยากจะไปทำอย่างอื่นที่เราอยากทำอีกเยอะแยะมากมายได้ เช่นการออกกำลังกาย การที่เราอยากมีสุขภาพที่ดี คือเราทุกคนน่ะจะรู้ว่าช่วงเวลาที่เรามีคือตอนไหน ต่อให้เป็นระยะสั้นๆก็เถอะ เราอยากทำอะไร อยากเป็นอะไร คืออยากให้บอกกับตัวเองว่า สิ่งที่เราทำเป็นประจำทุกๆวันเนี่ยแหละ จะเป็นตัวกำหนดชีวิตของเราเอง เทคนิคข้อ 2 Hell yeah or no อันนี้คือเป็นชื่อหนังสือนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่เราจะกล้าปฏิเสธอะไรที่เราไม่อยากทำเพื่อไปทำเรื่องที่มันสำคัญกว่ากับชีวิตของเรา หรือบางทีก็เป็นเรื่องที่เราไม่อยากไปหรือไม่อยากทำเลย แต่ว่าเราไม่รู้จักที่จะปฏิเสธคนรอบข้างของเรายังไง ซึ่งหนังสือนะคะก็เพื่อสำหรับฝึกแนวคิดและวิธีที่จะกล้าปฏิเสธ และมันไม่ได้เป็นอะไรเลย ถ้าเกิดว่าคุณได้ปฏิเสธอะไรกับใครสักคนไป ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการดึงเวลานะคะของตัวเองให้กลับมานั่นเอง ข้อ 3 The Daily Highlight คือเลือกสิ่งที่จำเป็นที่ต้องทำในแต่ละวัน ซึ่งจะต้องเลือกมาเลยว่าวันนี้เราจะต้องการที่จะทำอะไรและต้องเสร็จในวันนี้ ซึ่งคุณหมอเนี่ยทำแบบนี้ทุกวัน และเขาบอกว่ามันช่วยให้การทำงานเนี่ยมันเสร็จเป็นชิ้นเป็นอัน เพราะเราเลือกโฟกัสไงว่าเราวันนี้เราจะเสร็จเรื่องเนี้ยวันนี้เราจะเสร็จเรื่องนี้ ถ้าหากว่าไม่ได้สรุปสิ่งที่ต้องการที่จะทำในวันนี้ แล้วเขียนมันออกมานะ มันจะกลายเป็นว่าทุกๆอย่างอ่ะมันอยู่ในหัว แล้วก็มันสำคัญไปหมด เรื่องนั้นก็สำคัญ เรื่องนี้ก็สำคัญ หรือเรื่องนั้นก็อยากทำ เรื่องนี้ก็อยากทำ แล้วมันก็กลายเป็นเรื่องยากที่จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้มันเสร็จ เพราะเราไม่ได้มีการสรุปความคิดของเราออกมาก่อนว่า วันนี้อะไรที่มันเป็นไฮไลท์ที่ต้องทำให้เสร็จให้ได้ และสุดท้ายอาจเป็นว่าวันนี้เราไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วหลายคนเกิดคำถามว่าแล้วเราจะเลือกยังไงล่ะถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องต่างๆมากมายที่เราอยากจะทำเทคนิคของคุณหมอนะคะเขาบอกว่า 1. ให้เลือกสิ่งที่ตนโฟกัสที่ต้องทำเลยว่าวันนี้เราโฟกัสเรื่องอะไรแล้วก็ 2 ต้องเป็นเรื่องที่คุณสนใจคุณมีความปรารถนาที่จะทำและคุณสนุกที่จะทำด้วย หลังจากที่เราสรุป Daily Highlight ของเราออกมาได้แล้วนะคะ สิ่งที่เราจะทำข้อต่อไปก็คือ ข้อ 4 use to do list หรือการเขียนสิ่งที่ต้องทำออกมาเป็นข้อๆนะคะ เพราะนอกจากไฮไลท์ที่เราอยากจะทำและทำให้เสร็จแล้วอาจจะมีเรื่องอื่นที่เราต้องทำอย่างเช่น วันนี้ต้องไปซื้อของ วันนี้ต้องซักผ้านะคะ เขียนออกมาเป็นข้อๆ ข้อไหนที่ทำแล้วเราก็ขีดค่าทิ้ง หรือถ้าเกิดใครทำในแอปก็ติ๊กถูกไปนะคะ ซึ่งเทคนิคนี้แหม่มเชื่อว่าเป็นเทคนิคพื้นฐานเลยที่หลายๆคนเลือกใช้ ส่วนเจ้าของคลิปนะคะ เขาเลือกที่จะทำใน paper ค่ะ เขียนลงไปแล้วก็แปะไว้ตรงโต๊ะอะค่ะ ตั้งไว้ตรงโต๊ะที่ทำงานเขา เพราะเขาบอกว่าเขามองเห็นไงว่าเนี่ยเขาเหลืออะไรบ้างที่ยังไม่ได้ทำ แล้วเขาบอกว่า feeling เวลาที่เขาหยิบปากกามาขีดค่าข้อที่เขาทำแล้วอะมันรู้สึกแบบ celebrate ตัวเองเล็กๆว่าเขาทำเรื่องนี้เสร็จแล้ว ซึ่งใครจะเลือกทำผ่านแอปในมือถือหรือว่าจะเขียนลงไปใน paper ก็เลือกเอาตามที่ตัวเองสะดวกเลยค่ะ เทคนิคข้อ 5 นะคะ ก็คือการทำ time blocking หรือเป็นการกำหนดช่วงระยะเวลาที่เราจะทำงานชิ้นเนี้ยลงไปใน calendar เขาบอกว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่อีลอน มัสก์ทำมาโดยตลอด และมันเหมือนเป็นการเคร่งครัดการมีวินัยที่จะทำสิ่งนี้กับตัวเอง เพราะว่าการที่ใส่เรื่องนี้ลงไปใน calendar เลย เช่นเขาต้องการที่จะอัด YouTube เขาก็กำหนดระยะเวลาเลยค่ะว่าเขาจะทำกี่โมงถึงกี่โมง เขาบอกว่าการที่เราใส่เข้าไปใน calendar เนี่ย มันก็เหมือนกับการนัดหมายกับตัวเอง และไม่เอาเวลาตรงนี้ไปทำสิ่งอื่นเรื่องอื่น ซึ่งมันก็จะทำให้การทำงานเนี่ยเสร็จเป็นชิ้นเป็นอันค่ะ เทคนิคข้อที่ 6 Parkinson Law หรือการใช้กฎพาร์กินสัน ซึ่งเชื่อว่าสาย productivity จะต้องเคยได้ยินกฎนี้แน่ๆ มันคือการกำหนด deadline ของงานนั่นเอง หรือบางทีเราก็เป็นการกำหนด แบบล่วงหน้า เช่นเจ้าของคลิปเขาจะทำคอร์สสอนทำ YouTube เบื้องต้น เขาก็เซตมาเลยว่าเขาต้องทำเสร็จภายในอาทิตย์หน้า ทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่มีกำหนดเวลา แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เขาอยากทำ ซึ่งถ้าเขาไม่ใช้กฎนี้ เขาก็จะไม่มีวันที่จะเสร็จงานนี้ เพราะไม่งั้นเขาก็จะหลุดโฟกัสไปทำเรื่องอื่นที่เข้ามา และปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปก่อนนั่นเอง เทคนิคข้อ 7 protect time มันก็คือการปกป้องเวลา ปกป้องเวลายังไง คือด้วยความที่คุณอาลีเขายุ่งมาก อาจจะมีคนติดต่อเขาเข้ามาเยอะแยะมากมายไปหมด เขาบอกว่าเขากำหนดเลยว่า เวลาทำงานของตัวเองอ่ะจะเป็นเวลาเดิมในแต่ละวัน จะเป็นเวลาของเขาเอง เช่น เขากำหนดตอนเช้า 4 ชั่วโมง เป็นเวลาที่เขาเคลียร์งานหลักส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นการเขียนหนังสือ การเขียนคอนเทนต์ และหลังจากนั้นคือเวลาที่เขายืดหยุ่น สามารถไปทำและไปรับนัดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการประชุม การไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูง ข้อนี้นี่เหมาะมากสำหรับสายฟรีแลนซ์ คือถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จักที่จะ protect time ของตัวเองนะคะ เวลาที่ทำงานของเรามันก็จะเป็นเวลาให้กับคนอื่นตามที่เขาจะนัดหมายเรามา เทคนิคข้อ 8 delegation หรือการมอบหมายงานให้กับคนอื่น พูดง่ายๆเหมือนเป็นหลักของการกระจายงานให้คนอื่นทำนั่นเอง หลายคนก็อาจจะใช้วิธีว่างานเนี่ยเราไม่ถนัดเราก็ให้คนอื่นทำดีกว่า เพราะว่าเราก็เอาเวลาเนี่ยมาทำแบบcore value ของเราดีกว่า อะไรที่มันเป็นหลักสำคัญที่มันมีมูลค่ากับเรา อะไรที่กระจุกกระจิกเราทำไม่ถนัด ก็มอบหมายให้คนอื่นไป เทคนิคที่เจ้าของคลิปใช้นะคะ คือเขาเนี่ยคำนวณตัวเองออกมาเป็นรายได้ว่าเขาอะรายได้ ต่อชั่วโมงเนี่ยเท่าไหร่ สมมติว่าเขาบอกว่าเขาตั้งรายได้เขาไว้ว่า 25 ดอลลาร์ต่อชั่วโมง ทีนี้ในส่วนงานบ้านนะคะ ที่เขาเคยทำ เขาก็บอกว่าเขาสู้ไปจ้างแม่บ้านมาทำดีกว่า เสีย 7 ดอลลาร์ต่อชั่วโมง ก็ยังคุ้มกว่าการที่เขาอะมานั่งทำเองแล้วเสีย 25 ดอลลาร์ไป เทคนิคข้อที่ 9 นะคะ Automate Scheduling ข้อนี้ก็คือการแชร์ Calendar ออนไลน์ของเขาให้คนอื่นได้เห็น ต้องบอกว่าเขาอะ เก็บทุกเม็ดจริงๆ เพื่อให้มัน save เวลา คือก็เข้าใจนะ เพราะว่าดูจากประวัติเขาแล้วก็การ activity ของเขาอะมันเยอะจริงๆ แล้วก็คงจะมีการติดต่อผู้คนต่างๆเข้ามามากมาย ทีนี้เขาบอกว่าถ้าการแบบไปโต้ตอบว่าเธอว่างกี่โมง ฉันว่างกี่โมง เขาบอก มันก็เสียเวลา เพราะบางทีแบบกว่าจะรู้เรื่องว่าตารางชนกันไหม มันก็นานไป แล้วก็เขาคงมีคนติดต่อเข้ามาเยอะละค่ะ เขาก็เลยเลือกที่จะทำ calendar ออนไลน์เขาบอกว่าแอปที่ใช้อ่ะเขาใช้แอป Calendly นะคะ ก็แชร์ให้กับทุกคนเลยอ่ะดูซิว่าว่างกี่โมงว่างตอนไหนถ้าเกิดอยากจะนัดเราโอเคเราโอเคนะ แต่ว่าดูตารางแล้วก็ใส่ตารางให้เราหน่อย เขาบอกว่าอ่ะโอเค ก็จบแหละก็ช่วย save เวลาเขาไป ซึ่งยอมรับว่าเขาแบบพยายาม save เวลาเขาทุกเม็ดจริงๆ และเทคนิคข้อสุดท้ายข้อ 10 The choice to be satisfied ไม่ว่าวันนี้การบริหารเวลาจัดการของเราจะเป็นยังไง เลือกที่จะพอใจในท้ายที่สุด คือถ้าคุณตั้งเป้าว่าวันนี้จะทำงานให้เสร็จไป 3 งาน แต่คุณเสร็จไปแค่งานเดียว ก็เลือกว่าอ่ะโอเค เราทำงานเสร็จไปตั้ง1งาน แทนที่จะไปกดดันตัวเองให้เสียใจ เพราะว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาเลย แล้วก็จะบั่นทอนกำลังใจในการทำงานของเราในวันถัดไปมาก พูดง่ายๆว่าก่อนจบวันก็ไม่ว่าผลจะออกมายังไงก็เลือกที่จะพอใจและมีความสุขกับตัวเองไปก่อนให้กำลังใจตัวเองเพื่อที่จะมีกำลังใจทำในวันต่อไป และทั้งหมดนี้ 10 ข้อก็เป็นเทคนิคพื้นฐานที่คุณอลิใช้ในการบริหารจัดการชีวิตตัวเองในทุกบทบาทที่เขาเป็นไม่ว่าจะเป็นคุณหมอเป็นยูทูบเบอร์เป็นนักดนตรีเป็นอาจารย์สอนคอร์สออนไลน์หรือจะเป็นนักมายากลนะคะรวมไปถึงการใช้เวลาส่วนตัวด้วย หวังว่า EP นี้ทุกคนจะได้รับเทคนิคดีๆนะคะและสามารถนำไปปรับใช้กับการบริหารเวลาจัดการส่วนตัวของเราได้มากขึ้น คุณผู้ฟังสามารถเข้าไปฟังคลิปเต็มได้ที่ช่องของคุณอลิอัฟเดลได้ที่คลิปภาษาอังกฤษนี้เลยนะคะ สุดท้ายถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแล้วแหม่มจะหาเทคนิคการพัฒนาตัวเองในทุกมิติจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากค่ะ ฟังคนเดียวพัฒนาคนเดียวสู้เอามาแปลและแชร์ให้ฟังพัฒนาไปด้วยกันค่ะ